เอาสรุปว่าเขาเขาโดอะไรไป โดเมจิก เมื่อกี้เมเมจิกสีแดงอยู่ที่ใคร ถามเลย เดินถามเลย อยู่แถวนี้แหละ
เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาครับทางเราได้รับเกียรติจากท่านประทีป นทีทวีวัฒน์นะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการครับท่านจะให้เกียรติ
ทำป้ายไม่ทัน ไฮเทคมาก ไฮเทคที่สุดละ
ก็ไม่ได้ไปจับมาจับมาตั้งแต่เมื่อวานอ่ะ ไม่ได้ติลืม
ก้อนเป็นอย่างงู้นไง
อัดก้อนแล้วไปส่งที่ไหนครับ
ส่งไปรษณีย์ส่งขายต่างประเทศ
นี่ของดีไหม
วันนี้นะครับท่านประธานของเราได้เดินทาง
สำคัญของรัฐบาลในการป้องกันปราบปรามและแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อให้ทุกหน่วยงานบูรณาการร่วมกันเปิดปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealer ผนึกกำลังชุมชนพร้อมตรวจค้นทำลายเครือข่ายผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ให้หมดสิ้นไป จังหวัดสมุทรปราการโดยท่านสุภมิตร ธีรศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการผู้บัญชาการและเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดได้ร่วมกันดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นหมู่บ้านชุมชนเป้าหมายเครือข่ายยาเสพติดเพื่อทำการสืบสวนจับกุมทั้งหมด สองร้อยหกสิบสาม คดีผู้ต้องหา สองร้อยเจ็ดสิบ คน มูลค่าของกลางประมาณ ยี่สิบห้า ล้านบาท หนึ่งการปฏิบัติการระดมกวาดล้างยาเสพติด No Drug No Dealer ผนึกกำลังชุมชน จะได้บูรณาการร่วมกันในการขับเคลื่อนมาตรการเชิงรุกอย่างต่อเนื่อง ตามนโยบายเร่งด่วน แปด Quick Win สาม ไร้ทุกข์ ห้า สร้างสุข เพื่อให้ประชาชนและสังคมมีความสงบ
ทางจังหวัดสมุทรปราการทั้งปกครองทั้งตำรวจทั้งปปสเนี่ยเพิ่งไปรับนโยบายจากรักษาการนายกรัฐมนตรีมาไม่ว่ากี่วันเอง
ปกครองทหารปปส นะครับ แล้วก็สาธารณสุขนะครับ เราลงเอ็กซเรย์ในพื้นที่ได้ข้อมูลมาเยอะเลยนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณนะครับ โดยเฉพาะก็จากข้อมูลจากพี่น้องประชาชนทั้งนั้นเลยที่เราเอ็กซเรย์นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ค้าที่เราขึ้นบัญชีไว้ทั้งหมด นะครับ เราก็ต้องมีการ เปิดปฏิบัติการนะครับ ต้องมีการดำเนินการนะครับ ส่วนผู้เสพนะครับที่
ก็ในส่วนของปปสนะครับในจากการร่วมงานกับทางสมุทรปราการเนี่ยนะครับเราก็เห็นความเข้มแข็งนะครับแต่ว่านะครับเพื่อให้ประชาชนได้รู้ถึงการขับเคลื่อนงานในส่วนที่ภาครัฐได้ดำเนินการนะครับแล้วก็ช่วย
ลูกถามว่าช่องอะไร ช่องอะไรว่ายอด ไม่เคยเห็นมีเลย ถ่ายกูจังเลย
แล้วถ้าเป็นช่อๆอย่างเงี้ยถ้าเด็กวัยรุ่นพกไว้สักสามสี่ช่อนี่มีความผิดไหมฮะ
ถ้าในส่วนของการพกพวกนี้ยังไม่ผิดนะครับไม่มีความผิด
มีตัวเลขด้วย
ครับชุมชนที่รักทุกท่านครับ ของบางเสาธงครับที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะครับ ได้มาจากการ ดี เอ็กซ์ เอ ในพื้นที่สถานพิเศษแล้วนำมาขยายผลครับ
ประมาณสองอาทิตย์ครับ ก็ เมื่อวานได้ทำการจับกุมตามหมายจับสมคบได้ปรากฏว่าเจอยาบ้าด้วย ห้าร้อย เม็ดครับ ซึ่ง
ก็จะได้ผู้เสพ สี่สิบเก้า รายนะครับ ในชุมชนค้าผู้ค้า หก รายนะครับ ก็มีการดำเนินการ ติดตามตัวนะครับ ก็สามารถจับ ครอบครองได้
ได้ สองร้อย เมตรนะครับในระดับที่ แปดสิบสอง ซึ่งเป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ สามารถจับกุมได้ สองร้อยหกสิบ เมตรครับ ของกลางอยู่ด้านโน้นครับ
มีของผิดกฎหมายอีกไหม
มีแค่ยาครับ
มียานะอ่ะอยู่ที่ไหนครับ
ลิ้นชักเนี่ย
ลิ้นชักอ่ะเอาออกมา นี่อะไร
ยาไอครับ
ยาไอซ์ มีอีกไหม
หมดแล้วครับ
อันนี้อีกไงเองจะมาหมกทำไม
ผมไม่เห็นพี่
นี่เนี่ย
ทั้งหมดเนี่ย แต่เราขายที่ได้เท่าไหร่ ครับ ชาวบ้าน ชาวบ้าน